นี้มาติดตามทิศทางราคายางกันบ้างนะคะ โดยคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาตินะคะ ได้มีการกำหนดมาตรการดึงราคายางในประเทศให้สูงขึ้น โดยจะเร่งรับซื้อยางจากเกษตรกร ส่วนการจ่ายเงินช่วยเหลือให้เกษตรกรในเกณฑ์เดียวกันกับชาวนาชาวไร่ไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนค่ะ หม่อมราชวงศ์ปิติยาธรเทวกุล รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจได้แถลงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติว่าที่ประชุมได้ประเมินสถานการณ์ราคายางในตลาดโลกมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้น หลังสต็อกยางในตลาดกลางลดลง คาดว่าปลายปีนี้จะเหลือ สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า ล้านตัน รัฐบาลจึงจะใช้โอกาสนี้ดึงราคายางในประเทศให้สูงขึ้น โดยในส่วนของยางแผ่นดิบจะให้องค์การสวนยางใช้เงินกองทุนรักษาเสถียรภาพราคายาง รับซื้อจากสหกรณ์และตลาดนำมาเก็บไว้ในสต็อกพร้อมกับให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสจัดสรรในวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท รับซื้อจากชาวสวนยางนำมาขายต่อให้กับรัฐบาล ส่วนน้ำยางสดรัฐบาลจะประสานกับ หก ธนาคารพาณิชย์ตั้งวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท จัดซื้อเพื่อทำน้ำยางข้น โดยรัฐบาลจะสนับสนุนส่วนต่างดอกเบี้ยร้อยละสาม นอกจากนี้จะให้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท แก่ชาวสวนยางรายย่อยที่มีสวนยางไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ แต่ว่าจำกัดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือน ซึ่งจะช่วยเหลือชาวสวนยางได้ แปดแสนห้าหมื่น ราย ใช้วงเงินประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ เนื่องจากธกสมีข้อมูลชาวสวนยางเบื้องต้นอยู่แล้ว ส่วนมาตรการระยะยาวจะให้สินเชื่อเพื่อปรับปรุงสวนยางในวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ให้ชาวสวนยางรายย่อยไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละห้า แต่รัฐบาลจะสนับสนุนให้ร้อยละสาม